โอ้ยน้ำ เฮ้ยน้ำ ฉันขอน้ำ
อ้าวเฮ้ยเจ้าออสเป็นอะไรวะนั่นน่ะ
หมอดิน หมอดินไม่ต้องมาพูดเลยฉันจะคลานมาบอกว่าฉันจะไม่เชื่อหมอดินอีกต่อไปแล้ว ป้องกันบรรเทาโลกร้อนอะไรเนี่ยฉันทำตามหมอดินทุกอย่างทำไมโลกก็ยังร้อนอยู่ดีอ่ะนี่ดูสิเนี่ยกว่าจะถ่อมาหาหมอดินได้ฉันจะตัวแห้งตายอยู่แล้วเฮ้ยโนนดูไอ้ตาหวานโนน
แล้วเอ็งทำอะไรไปแล้วบ้างวะไอ้ออส
โธ่ฉันก็งดเผาตอซังลดการใช้ไม้เลิกใช้ปุ๋ยเคมีลดการไถพรวนจัดระบบอนุรักษ์ดินน้ำแล้วก็ใช้พลังงานทดแทนในเครื่องกลการเกษตรทำไปแล้วทุกอย่างนี่หมอดิน
เออดีแล้วที่เชื่อข้าแต่ว่าของแบบนี้มันทำคนเดียวไม่ได้ไอ้เรื่องภาวะโลกร้อนเนี่ยมันต้องช่วยกันทำทั้งชุมชนเอ็งเข้าใจไหมวะเนี่ยฮะ เราต้องช่วยกันจัดการในระดับลุ่มน้ำของชุมชนช่วยกันจัดระบบจัดการน้ำให้ได้มีใช้นานๆอย่างที่เคยสอนเองไปไง ทีนี้หมู่บ้านของเราก็ต้องช่วยกันชะลอน้ำจากฝนที่มันตกบนเขาไม่ให้มันไหลผ่านไปโดยสูญเปล่า ไม่ว่าจะเป็นการช่วยกันสร้างฝายทดน้ำ การผันน้ำมากักเก็บในแหล่งน้ำของชาวบ้าน และก็ช่วยกันดูแลรักษาปรับพฤติกรรมอนุรักษ์ดินและน้ำในท้องถิ่นให้สามารถใช้ประโยชน์ไปได้นานๆ
ถ้าฉันขี้เกียจจะเป็นยังไงล่ะหมอดิน
ไอ้นี่ปัญหามาก ตัวอย่างง่ายๆสำหรับพื้นที่ที่ไม่มีการกักเก็บน้ำไว้ในพื้นที่ชุมชน ปกติอาจจะมีฝนตกเป็นประจำก็มีน้ำใช้เพียงพอ พอเจอสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปน้ำอาจจะแห้งหมดไปเพราะว่าภัยแล้งสำหรับพื้นที่ที่มีการจัดการกักน้ำไว้อย่างดีอย่างน้อยก็ยังพอมีน้ำใช้บรรเทาภัยแล้งไปได้ไม่มากก็น้อยแหละวะ พูดแบบฝรั่งก็คือ save save ยังไงเล่าถามมากไปได้
อ๋อไม่ถามแล้วก็ได้หมอดิน
เอาละเอ็ง ทีนี้เอ็งก็ต้องไปช่วยข้าระดมคนในชุมชนแล้วให้ข้อมูลต่างๆที่ข้าสอนเอ็งไปทำความเข้าใจกับพวกชาวบ้านว่ามันจำเป็นยังไงและจะร่วมมือกันได้ทางไหนบ้าง ไปได้แล้วไป
ได้หมอดินแต่ว่าเอาไว้วันที่มันเย็นๆกว่านี้หน่อยได้ไหมวันเนี้ยฉันคงไม่รอดแล้วเฮ้ยขอน้ำเย็นๆชื่นใจชื่นใจเฮ้ยผลไม้ด้วยก็ดีนะหมอดินช่ำๆ
โธ่ไอ้ออส